ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เพจ @Nana คริปโตนะคะ @Nana ก็จริงๆเป็นชื่อนะคะ เป็นชื่อนี่แหละเนาะก็ชื่ออนันตาแต่ว่า พอเราเขียนย้อนกลับหลังไปเนี่ยนะเอาตัว A ตัว T มาเขียนย้อนไปเนี่ยอ่านกลับหลังไปเนี่ยก็เลยอ่านว่าแอดนานานะคะก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเนาะแล้วก็ เรียกนานาได้นะคะก็เป็นชื่อจริงๆก็เป็นชื่อนั่นแหละ แค่ว่ามันอ่านย้อนหลังเท่านั้นเองนะคะ แชร์แล้วแชร์แล้วนะคะตามเพื่อนมาด้วยนะคะตามเพื่อนมาด้วยแล้วก็ เด็กนะคะลูกหลานในบ้านเราเนาะอายุ18ปีขึ้นไปนะเทรดคริปโตได้ นะแต่จริงๆเนี่ยการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรานะทำความรู้จักมันแล้วก็บริหารข้อเสียได้เนี่ย ก็สามารถทำให้เงินตรงนี้มันงอกเงยได้นะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันดียังไงเนาะมันดียังไงนะคะ ทีนี้เนี่ย วันนี้จะคุยเรื่องของการกดซื้อเหรียญคริปโตนะคะซึ่งเราจะใช้เป็นกระดานไทยเพราะว่า เงิน10บาทเนี่ยมันไปซื้อกระดานนอกไม่ได้นะอย่างถ้าสมมติเป็น Binance ไม่สมมติหรอกอย่างกระดาน Binance เนี่ยก็ต้องใช้เงิน10เหรียญขึ้นไปเนาะต้องใช้แบบ10 USDT นะคะถึงจะแบบว่า อะไรอะ ถึงจะเริ่มต้นซื้อได้เป็นขั้นต่ำเขาก็คือต้องเป็น10 USDT นะคะแต่ว่าของกระดานไทยเนี่ยก็10บาทนะ10บาทก็ซื้อได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย10บาทมันซื้อได้จริงๆหรอมันซื้อได้นะมันซื้อได้ซื้อ Bitcoin ซื้อ Ethereum ซื้อได้หมดเลยนะมันคือเหรียญพวกนี้มันมีจุดทศนิยมอยู่ข้างหลังนะ8ตัวนะคือหลังจุดทศนิยมเนี่ยมันจะมีตัวเลขอยู่8ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ซื้อได้ 0.00001 อะไรเงี้ยนะก็ซื้อได้นะคะโอเคเนาะทีนี้ เรื่องของการเทรดคริปโตเนี่ยมันเป็นเรื่องของการซื้อถูกขายแพงเนาะมันเป็นการเก็งกำไรนะคะใครที่ยังไม่รู้จักว่าคริปโตเคอเรนซีคืออะไรบล็อกเชนคืออะไรนะคะข้อมูลพวกนี้ที่หน้าเพจจะมีบทความสั้นๆนะคะไปไล่ๆอ่านดูได้เนาะก็คือทำความเข้าใจก่อนว่า asset อันเนี้ยนะคะสินทรัพย์ดิจิทัลอันเนี้ยมันคืออะไรเนาะแล้วก็การที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดเนี้ยต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรนะคะมันเป็นเรื่องของการที่ว่าซื้อตรงไหนแล้วก็ไปขายตรงไหนนะคะคุณจะต้องซื้อในราคาที่ถูกแล้วก็ไปขายในราคาที่แพงหรือถ้าคุณซื้อในราคาที่แพงคุณก็ต้องไปขายที่มันแพงกว่านะคะถ้าเกิดว่าคุณ ซื้อแพงแล้วคุณมาขาย ถูก คุณก็ขาดทุนใช่ไหมคุณก็ซื้อแพงแล้วราคามันร่วงคุณก็ติดดอยใช่ไหมอันนี้น่าจะแบบว่าติดดอยกันแหละนะ พวกเราก็น่าจะแบบคุ้นๆกันดีใช่ไหมคุ้นๆกันดีนะเรื่องติดดอยนี่นะอย่าให้เล่าน้ำตาจะไหล <laughs> นะติดกันไปกี่เหรียญแล้วไม่เป็นไรนะคะเริ่มต้นใหม่ได้เนาะ โอเคนะก็เรื่องของตลาดคริปโตเนี่ยมันเป็นการเก็งกำไรนะคะก็ซื้อถูกขายแพงเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องรู้ว่าจังหวะเนี้ยคุณซื้อได้ไหมแล้วถ้าคุณซื้อตอนเนี้ยคุณจะไปขายราคาไหนคุณจะได้ขายไหมถ้าคุณซื้อตอนเนี้ยมีเท่านี้นะคะส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ย มันเป็นเรื่องของการศึกษาบางอย่างเพื่อหาจุดที่คุณน่ะจะซื้อได้ในราคาที่มันดีหรือว่าราคาที่มันถูกแล้วก็ได้ไปขายในราคาที่มันแพงกว่าที่ซื้อมานะคะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการ ซื้อตรงไหนขายตรงไหนนะที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของการแบบไปดูกราฟนะดูกราฟให้เป็นจะได้รู้จังหวะในการซื้อนะซื้อแล้วราคามันจะขึ้นไหมหรือว่าถ้าซื้อตอนนี้ซื้อแล้วมันกำลังจะร่วงลงมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณรู้จังหวะในการซื้อเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้ว่าคุณซื้อแล้วมันขึ้นคุณซื้อแล้วมันขึ้นเนี่ยคือกำไรแน่นอนซึ่งการที่ว่าซื้อขึ้นซื้อขึ้นเนี่ยง่ายสุดอะก็คือไปเทรดช่วงตลาดกระทิงเนาะช่วงตลาดกระทิงก็คือแบบ คุณหลับตาซื้ออะก็กำไรอะเพราะว่าคุณซื้อมันก็ขึ้นคุณซื้อมันก็ขึ้นคุณซื้อมาขึ้นนะตลาดกระทิงมันเป็นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้มันจะเทรดยากเพราะว่า มันเป็นตลาดหมีเนาะก็คือ เราซื้อไปเนี่ยอยู่ๆมันก็ลงลงมา <laughs> ใช่ไหมอยู่ดีๆก็ติดดอยเฉยเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เทรด spot เนี่ยก็ค่อนข้างจะยากแต่ว่ามันก็จะมีบางจังหวะที่เขามีการเทลงมานะราคามีการเทลงมาแล้วก็มันมีการกลับตัวขึ้นไปบ้างอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราดูกราฟเป็นเนี่ยสำหรับคนที่แบบ day trade นะคะเทรดแบบ spot เนี่ยถ้าดูกราฟเป็นเนี่ยก็จะรู้จังหวะว่าราคาเนี่ยเวลามันร่วงลงมามากๆเข้าเนี่ยมันจะมีจังหวะที่มัน rebound นะเขาเรียกว่า rebound เนาะ มีการกลับตัวขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะขายได้ก็คือซื้อที่ถูกใช่ไหมแล้วก็ไปขายที่แพงอะไรเงี้ยแต่คุณต้องรู้ว่า ตลาดหมีหรือว่าตลาดขาลงเนี่ย ราคาที่มันกลับขึ้นไปอ่ะมันจะไม่ขึ้นไปสูงกว่ายอดเดิมที่มันเคยทำไว้อ่ะนะยอดมันก็จะแบบต่ำลงต่ำลงต่ำลงอย่างเงี้ยจริงๆจริงๆไม่แนะนำให้เทรดในช่วงขาลงเลยเพราะว่ามันไม่ง่ายเลยนะมันไม่ง่ายเลยเพราะว่าตลาดคริปโตเนี่ยก็มีความผันผวนมากเนาะทีนี้เนี่ย ความน่าสนใจนะคือไม่ไรแอบดูโพยเดี๋ยวลืม <laughs> ความน่าสนใจของตลาดคริปโตเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ มันคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันอยู่บนอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะมันอยู่บนบล็อกเชนมันอยู่บนอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ใดที่มีเน็ตที่นั้นคุณเทรดคริปโตได้นะแล้วการเปิดบัญชีคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเปิดง่ายใครๆก็เปิดได้อายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ย Verify ยืนยันตัวตนผ่านเนี่ยคุณก็เริ่มต้นลงทุนได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันรากหญ้าจริงๆนะมันรากหญ้าจริงๆมันสามารถที่จะแบบ ใครก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ที่มีเน็ตมีโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงเนี่ยเทรดคริปโตได้แล้วนะคะแล้วก็อันต่อมาเนี่ยนะคือมันสามารถเริ่มต้นลงทุนได้แค่เพียง5บาท10บาทอย่าให้พูดถึงขั้นบาทนึงเลย <laughs> เกินปุยมุยนะอย่าให้ต้องถึงขั้นบาทนึงเลยนะ10บาทนี่ ก็นะ ก็ขำแล้วไม่ขำหรอกนะก็เริ่มเด็กๆก็ลองเริ่มได้แต่อย่าเด็กเกินไปนะต้อง18ปีขึ้นไปนะตามกฎหมายนิดนึงนะคะตามกฎหมายนิดนึง เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจของตลาดคริปโตเคอเรนซีก็คือ1มันเป็นอินเทอร์เน็ตมันเข้าถึงได้ทุกคนรากหญ้าเข้าถึงได้2การเปิดบัญชีง่ายมากเลยนะไม่ต้องขออนุญาตใครใช่ไหมแค่สมัครก็ง่ายมากเลยเนาะสมัครก็คือ ใส่อีเมลเนาะใส่อีเมลแล้วก็ใส่ password นะแล้วก็ไปยืนยันอีเมลแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนเนี่ยแค่นี้ก็สามารถที่จะเริ่มต้นเทรดได้แล้วนะคะเป็นอินเทอร์เน็ตเข้าถึงได้ทุกคนนะสมัครเปิดบัญชีก็ง่ายแล้วอันที่3เนี่ยเมื่อก่อนถ้าใครเล่นหุ้นจะรู้นะพอร์ตหุ้นเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นแบบหลักแสนเนาะหลักแสนถึงจะเริ่มต้นลงทุนได้แล้วก็แบบบางคนเนี่ยแบบเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตเลยนะแล้วก็เอาไปลงทุนกับหุ้นสุดท้ายแบบหมดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือหุ้นเนี่ยมันต้องลงทุนแบบเป็นหลักแสนเนาะแต่คริปโตเคอเรนซีเนี่ยคือแบบ5บาท10บาท <laughs> 5บาท10บาทอะไรเงี้ยมันก็เริ่มได้แล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ย เวลาที่คุณเข้ามาในตลาดคริปโตเนี่ยคือถ้าคุณจะเข้ามาแค่หวังรวยอย่างเดียวเลยนะ ไปซื้อหวยดีกว่า <laughs> นะไปซื้อหวยดีกว่านะคะคือตลาดคริปโตเนี่ยถ้าเข้ามาแค่หวังรวยอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะคุณต้องให้เวลาในการศึกษาเรียนรู้เนาะคือหวยเนี่ยคุณไม่ต้องศึกษาเรียนรู้โอเคไหมหวยเนี่ยคุณไปแบบขุดต้นไม้ <laughs> เอาแป้งไปโรยคางคกอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือมันไม่ต้องศึกษาเรียนรู้ไงหวยอ่ะก็ น่าได้แต่ว่าถ้าเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ย คุณต้องศึกษาเขานะแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าคุณจะได้เงินจากความรู้ที่คุณมีมากขึ้นเท่านั้นนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีความรู้ในตลาดนี้เนี่ยคุณก็จะเอาเงินมาจ่ายให้กับคนที่เขารู้มากกว่าคุณนะโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นเข้ามาในตลาดนี้นะ หนึ่งเลยก็คือเอาเงินเย็นมานะเงินเย็นคุณมีกี่บาทนะคะมี5บาท10บาท100 200 500คุณเอาเงินเย็นเนี้ยมาเล่นเงินเย็นคืออะไรคือเงินที่มันพร้อมจะเสียหายไปได้เลยคุณทำเงินอันเนี้ยล่วงหายไปได้เลยแล้วคุณไม่เสียดายชีวิตคุณไม่พังอะไรอย่างเงี้ยคุณเอาเงินแค่นั้นมาเล่นคุณเสียได้แค่ไหนคุณเอาเงินแค่นั้นมาเล่นก่อน แล้วระหว่างนี้เนี่ยอย่าเพิ่งคิดว่าโหเข้ามาแล้วจะรวยเลยอะไรเงี้ยให้เข้ามาศึกษาก่อนนะศึกษาก่อนแล้วก็ ค่อยๆเริ่มต้นลงทุนแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกับการลงมือทำเนาะตลาดนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเงินน้อยก็เริ่มได้แล้วนะคะเงินน้อยก็เริ่มได้แล้วเพราะนั้นเนี่ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเนาะนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงนะคือทุกการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะคะอย่างที่บอกเลยเนี่ยคือเงินเย็นใช่ไหมเอาเงินเย็นเข้ามาเนาะแล้วก็เรียนรู้บริหารความเสี่ยงไปด้วยนะคะทุกตลาดมีความเสี่ยงหมดเลยนะแต่ว่าเราเอาความรู้ บริหารความเสี่ยงเนาะนะคะทีนี้มีอะไรอีกบ้างในการลงทุนกับตลาดนี้นะคะมันมีหลายแบบนะ คุณลงทุนได้หลายแบบเลยคุณจะเทรดสั้น day trade หรือว่าคุณจะเข้ามาออมเงินนะคุณอยากจะเอาชนะเงินเฟ้อคุณอยากจะแบบ เปลี่ยน สมมติว่าคุณเคยสะสมเงินหรือว่าสะสมความมั่งคั่งไว้ในทองคำหรือว่าทรัพย์สินอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะมาเปลี่ยนเป็น สะสมความมั่งคั่งไว้ในเหรียญคริปโตที่ในอนาคตเนี่ยมันจะมีมูลค่าสูงขึ้นแบบเนี้ยคุณก็เปลี่ยนที่วางเงินหรือว่าเปลี่ยนที่ออมเนี่ยมาออมในคริปโตอันเนี้ยมันก็ต้องเลือกเหรียญเนาะก็ต้องเลือกเหรียญเป็นด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเข้ามาในตลาดคริปโตนี้คุณก็เลือกได้ให้ตรงจริตของคุณว่าคุณจะมา ออมเงินเพื่อหนีจากเงินเฟ้อแบ่งเงินมาเป็นส่วนๆเนาะอ่ะส่วนนี้เนี่ยลองเอามาใส่ไว้ในคริปโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคุณจะมาเทรดสั้นๆนะคะหาค่ากาแฟค่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะจะเทรดสั้นหรือว่าจะเทรดแบบระยะกลางๆหน่อยนะซื้อช่วงตลาดแดงๆนะแล้วก็จังหวะที่มันตลาดขึ้นเนี่ยคุณก็ขายอะไรเงี้ยอันนี้สำหรับคนรอเก่งเนาะรอแบบ1เดือน2เดือน3เดือนรอได้อย่างเงี้ยมันจะมีรอบของมันให้คุณน่ะได้ขายทำกำไรเพราะว่า เวลามันร่วงอ่ะมันก็ไม่ได้ร่วงไปตลอดหรอกมันก็จะมีจังหวะที่มันขึ้นมาหายใจอ่ะคุณก็ขายตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันทำได้หลายแบบเลยเราค่อยๆเข้ามาแล้วดูจริตตัวเองว่าเฮ้ยเราอารมณ์ไหนเรารอได้ไหมเราอดทนได้ไหมเราใจเย็นพอไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยๆปรับการลงทุนให้มันตรงจริตกับเรานะคะ ในส่วนของกระดานไทยเนี่ยนะคะ ในส่วนของ ขอดูโพยหน่อยนะ โอเคเนาะกระดานซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขา ไม่ได้เอาเหรียญมาขายเรานะเขาเป็นเหมือนตลาดเนาะใครที่เป็นเจ้าของตลาดจะรู้ก็คือคุณเปิดตลาดแล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาเช่าแผงใช่ไหมแล้วคุณก็เก็บค่าแผงเนาะแล้วตลาดเนี่ยมันก็จะเป็นที่ให้คนขายกับคนซื้อมาเจอกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดานเทรดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็เป็นตลาดเนาะก็เป็นตลาดซื้อขายคริปโตตลาดซื้อขายเหรียญดิจิทัลนี่แหละนะเขาก็จะให้คนที่ซื้อกับคนที่ขายมาเจอกันนะถ้าเกิดว่าคนขายบอกว่าฉันเอาเหรียญบิตคอยน์มาขาย1บิตคอยน์ฉันจะขายที่2ล้านนะคนซื้อก็มาเลยฉันต้องการซื้อบิตคอยน์ที่1บิตคอยน์ราคา2ล้านอะ match กันนะกระดานจะจับคู่ให้นะเขาก็จะจับคู่ให้2คนนี้ได้มีการซื้อขายกันแล้วกระดานก็จะเก็บค่าธรรมเนียมจากคนที่ซื้อสำเร็จกับคนที่ขายสำเร็จเนี่ย นะก็จะเก็บค่าธรรมเนียมไปเพราะฉะนั้นรายได้ของกระดานเทรดคริปโตเคอเรนซีก็คือค่าธรรมเนียมซื้อขายนี่แหละเนาะก็เขาไม่ได้เอาเหรียญมาขายนะแต่คนที่มาซื้อขายขายกันก็คือพวกเราเนี่ยค่ะพวกเราที่ไปเปิดบัญชีสมัครยืนยันตัวตนผ่านแล้วนะเราก็อาจจะไปซื้อเหรียญจากกระดานที่หนึ่งมานะราคาถูกๆนะแล้วก็โยกมาที่กระดานหนึ่งนะไปซื้อเหรียญที่กระดาน A โยกมาขายที่กระดาน B อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วคนซื้อเนี่ยก็มาตั้งซื้อตั้งขายกันนะแล้วกระดานเทรดเขาก็จะ match ให้นะก็จะจับคู่ให้แบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดานเทรดคริปโตเคอเรนซีก็เลยเป็นตลาดเนาะให้คนซื้อกับคนขายเนี่ยมาเจอกันนะคะโอเคเนาะอันนี้ในเรื่องของกระดานนะแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นขาลงนะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีวิธีการเทรดทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นและขาลงเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ตลาดฟิวเจอร์นะคะซึ่งตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยนะคะก็กฎหมายยังไม่อนุญาตให้มีการเทรดฟิวเจอร์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเทรดกระดานไทยเนี่ยก็เทรด spot อย่างเดียวตลาดช่วงนี้ไม่สวยนะถ้าเกิดว่า day trade ไม่ได้เนี่ยอาจจะเน้นเก็บนะเก็บก็เขาเรียกว่า buy the dip ไงร่วงก็ซื้อใช่ไหมร่วงก็ซื้ออย่างเงี้ยเนาะแล้วก็รอช่วงปลายปีนะ เห็นมีแบบว่าหมอปลายปะ <laughs> หมอปลายหรือเปล่านะอันนี้ต้องแบบว่าสายมูก็มานะสายมูก็มาหมอปลายบอกว่าประมาณพฤศจิกาใช่ไหมตลาดคริปโตจะฟื้นนะถ้าเกิดว่า ใครสายนี้นะจะลองดูก็ได้ช่วงนี้ราคามันกำลังร่วงๆนะคุณเก็บช่วงนี้แล้วก็อาจจะไปขายช่วงพฤศจิกาอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองแบ่งกันดูอันนี้ไม่ใช่คำแนะนำนะอันนี้เล่าให้ฟัง <laughs> เล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังว่าโอเคก็ ใช้วิธีนี้ก็ได้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ ในไทยนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปลองซื้อนะพาไปลองกดซื้อดูนะคะเราก็มือใหม่นะมือใหม่ก็เทรดกับกระดานไทยไปก่อนเนาะเทรดกับกระดานไทยไปก่อนแล้วก็ กระดานไทยเนี่ยเขาก็จ่ายภาษีนะเขาก็จ่ายภาษีให้กับประเทศชาติเนาะ โอเคมาหรือยังมาหรือยัง มาเลยกำเงินมาเลย10 บาทนะคะอันนี้เนี่ยเป็นหน้าตลาดเนาะเวลาเรา login เข้ามาเนี่ยนะ login มาแล้วเนี่ยเราก็กดตรงนี้นะคะกดตรงตลาดซื้อขายนะกดตรงนี้มาเนี่ยมันก็จะมาหน้านี้เลยนะมันก็จะมาหน้านี้เลยแล้วก็ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งที่คนที่เขามาตั้งขายนะก็คือพวกเรานี่แหละเนาะที่แบบ ซื้อไว้นะซื้อไว้แล้วก็มาตั้งขายกันนะเขาก็จะบอกเลยว่าคนนี้นะมีเท่าไหร่อาจจะขายที่ราคานี้นะจะขายที่ราคานี้ใช่ไหม500เหรียญนะมีอยู่500กาล่านะจะขายราคานี้เป็นเงินทั้งหมดเท่านี้ใช่ไหมฝั่งนี้ก็เป็นรายการของคนที่มารอตั้งขายเนาะส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นรายการของคนที่มารอตั้งซื้อนะรอตั้งซื้อฉันต้องการซื้อเหรียญกาล่าที่ราคานี้นะ จำนวน 60,000 เหรียญนะเป็นเงินเท่านี้นะอย่างเงี้ยนะก็เป็นรายการตั้งซื้อกันเนาะระบบก็จะจับคู่ให้ตอนนี้เขายังไม่จับเพราะว่าเห็นไหมคนซื้ออยากซื้อที่ราคา 1.91 แต่คนขายอยากขายที่ราคา 1.92 อ่ะก็ต่อกันไป ก็รอกันไปนะก็รอกันไปนะว่าใครจะชนะว่าใครจะยอมนะ เกมนี้ใครจะยอมนะคนขายจะยอมลดราคาเหลือ 1.91 ไหมจะได้ขายไปหรือว่าคนซื้อเนี่ยต้องยอมจ่ายที่ 1.92 เพื่อที่จะได้ของนะ อันนี้เนี่ยก็เป็น demand supply เลยเนาะอยู่ที่ความต้องการเลยถ้าเกิดว่าความต้องการมีมากกว่าเนี่ยเขาก็จะยอมจ่ายแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นนะก็จะส่งผลให้เหรียญเนี่ยมันราคาสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นหน้ากราฟนะเป็นหน้ากราฟเดี๋ยวพาดูนะคะเดี๋ยวพาดูนะส่วนฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นเหรียญนะที่เขามีเหรียญทั้งหมดเลยนะทั้งหมดที่เขามีนะซึ่งถ้าเรากดตรงคำว่าบาทเนี่ยนะ ถ้าเรากดตรงคำว่าบาทเนี่ย คือมันจะขึ้นเหรียญมาหมดเลย70กว่าเหรียญที่เขามีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบโอ้โหเยอะจังเราอยากจะกดเลือกเหรียญเฉพาะที่เราแบบเทรดเป็นประจำเหรียญที่เราชื่นชอบนะเราก็ติ๊กดาวอ่ะ Sandbox อ่ะติ๊กดาวไปนะเหรียญอะไรอีกอ่ะ Curve อ่ะติ๊กดาวไปอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราใส่ดาวดาวไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ กลัวจะหาเหรียญไม่เจอใช่ไหมคะเราอยากเทรดเหรียญที่เราใส่ดาวไว้อย่างเงี้ยคุณก็มากดตรงนี้เลยนะกดชื่นชอบไปเลยมันก็จะขึ้นแต่เหรียญที่คุณใส่ดาวไว้แบบนี้เนาะทีนี้ ข้างล่างตรงนี้นะข้างล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น จุดที่ให้เราตั้งซื้อตั้งขายนะคะ มันก็จะให้เราเลือกว่า limit order กับ market order ถ้าคุณเลือก market order เนี่ยนะคือระบบจะซื้อให้คุณนะตอนนั้นเลย ก็คือตอนนี้ราคาตลาดราคาเนี้ยนะคะราคาเนี้ย ถ้าคุณใส่เงินเข้าไปเนี่ยคุณใส่ไปตรงเนี้ยถ้าคุณใส่ไป10 บาทสมมุตินะ ถ้าคุณใส่ไป10 บาท อย่างเงี้ยถ้าเราใส่ไป10 บาทแล้วกดซื้อไปปั้งเนี่ยนะมันจะซื้อราคาตลาดตอนนี้ให้เราเลยนะคะซื้อให้เราเลยตอนนี้เลยนะคะแต่ว่าเราไม่รีบเนาะยังไม่ไล่ราคาไงเราไม่ต้องไปรีบซื้อของเราอยากได้ราคาดีๆมีราคาในใจเนี่ยเรา ไปตั้งซื้อนะเราไปที่ limit order นะเราไปที่ limit order แต่ว่า ก่อนจะซื้อเนี่ย เดี๋ยวไปดูนิดนึงซื้อราคาไหนดีนะซื้อราคาไหนดีนะคะเราก็มาดูที่กราฟตรงนี้เนาะ กราฟเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวนะ กราฟเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะมีเส้นเส้นมาให้เราเนาะเดี๋ยว indicator พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวปิดก่อนนะขอปิดก่อนนะ เอาง่ายๆเลยนะเดี๋ยวให้ใช้3เส้นนะให้ใช้3เส้นนี้นะจริงๆถ้าเกิดว่าเราเปิดกราฟเข้าไปเนี่ยเขาจะมี3เส้นนี้เอาไว้ให้อยู่แล้วนะเอาไว้ให้อยู่แล้วแล้วก็ค่าที่เขาตั้งมาเนี่ยมันก็จะเป็นค่ามาตรฐานของเขานะก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะจริงๆเนี่ยวิธีการดูง่ายๆเลยคือถ้าเกิดว่าแท่งเทียนเนี่ยมันลอยตัวอยู่เหนือเส้น3เส้นนี้ก็แปลว่ามันเป็นขาขึ้นนะมันเป็นเทรนขาขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าแท่งเทียนมันลอยตัวอยู่ใต้เส้น3เส้นนี้แสดงว่าเป็นขาลงนะ แค่นั้นเองนะง่ายๆนะเอาแค่ ที่เขามีให้ก่อนตอนนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูภาพใหญ่นะเราไปดูภาพใหญ่นิดนึงนะกดตรงนี้นะคะมันจะเป็นกรอบเวลาหรือว่า time frame นะก็ไปดูที่ภาพวันก่อนนะ ภาพวันเนี่ยชัดเจนว่ามันเป็นขาลงเนาะเพราะว่าแท่งเทียนล่าสุดเนี่ยมันอยู่ใต้เส้น MA ทั้ง3เส้นเลยนะก็ อย่างที่บอกแหละตลาดขาลงไม่น่าเทรดหรอกนะไม่น่าเทรดหรอกนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองกดซื้อดูนะเราจะลองกดซื้อดูนะ เดี๋ยวลองไปหาที่ time frame ย่อยลงมานิดนึงนะดูที่4ชั่วโมงนะว่ามันมีการกลับตัวไหม นะอันนี้เลือกเป็นเหรียญกาล่านะเพราะว่าราคาเขาน่ารักนะราคาน่ารักนะ1เหรียญเนี่ยราคา 1.91 บาทเนาะถ้าเราใส่ตังไป 1.91 บาทเราจะได้กาล่ามา1เหรียญแบบนี้นะ มีการกลับตัวนะแต่ว่า ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักเท่าไหร่เลยนะ แต่ว่าเราดูจาก หลายๆแท่งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเขามีการยกตัวขึ้นเนาะเขามีการยกตัวขึ้นของแท่งเทียนนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะได้ราคาไหนนะ ขอไปดูที่1ชั่วโมงหน่อยขอไปดูที่1ชั่วโมงหน่อย1ชั่วโมงก็ ลอยตัวอยู่เหนือเส้น MA 2เส้นแล้วนะเหลือเส้นหนึ่งนะเส้นนี้นะยังอยู่ข้างใต้อยู่จริงๆมันก็ยังเป็นขาลงอยู่นั่นแหละแต่ว่า หาเก็บของนะหาเก็บของนะ ย้ำแล้วเนาะว่า ถ้าจะเทรดสั้นเนี่ยไม่เหมาะนะเพราะว่ายังเป็นขาลงอยู่นะมีโอกาสกดซื้อวันนี้แล้วราคาร่วงนะแต่ว่าอันนี้คือจะซื้อให้ดูนะจะทำให้ดูว่าสมมติโอเควันนี้ มันจะขึ้นลงขึ้นลงไม่เป็นไรหรอกอาจจะได้ที่ราคา 1.91 นี้แหละแต่ว่าถ้าเกิดเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันไปได้สัก3บาทอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอะไรเงี้ยสมมตินะคะก็เดี๋ยวไปขายพฤศจิกาก็ได้แบบนี้เนาะ โอเคนะ time frame 1ชั่วโมงเนี่ยก็กลับตัวมาหลายแท่งแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูที่15นาทีนะ15นาที15นาทีเราจะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยลอยตัวอยู่เหนือเส้น MA 3เส้นนี้แล้วนะ ก็มีโอกาสสูงที่ เขาอาจจะไปต่อหรือเปล่าเขาอาจจะไปต่อไหมนะอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วตอนนี้จะซื้อราคาไหนดีจะซื้อราคาไหนดีนะ ซื้อราคาไหนดีขอไปดูที่5นาทีนะขอไปดูที่5นาทีนะ เราจะเห็นว่าเขามีแบบว่า แถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย แถวแถว 1.89 เนี่ย รับกันเยอะเลยนะแถวแถวเนี้ย 1.89 เนี่ยนะ คือไม่ร่วงนะไม่ร่วงนะ แล้วก็ยกขึ้นไปยกขึ้นไปแล้วก็มีแอบร่วงลงมาที่ 1.9 นะ ตอนนี้ เริ่มไปที่ 1.91 นะคะ 1.92 1.91 แล้วนะ โอเคงั้นเดี๋ยวขอตั้งที่ 1.89 ไม่รู้จะซื้อติดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะขอซื้อที่ 1.89 แล้วกันเผื่อมันสะบัดลงมาแล้วขึ้นแอบฝันนะแอบหวังนิดนึงแอบหวังนิดนึงนะ โอเคเรามาตั้งกันเลยนะตอนนี้รวยมากเลยมีตังอยู่113 บาท มีตังอยู่113 บาทอย่างแรกเลยอ่ะคุณต้องฝากตังเข้ามาในกระดานก่อนนะคุณต้องฝากตังเข้ามาในกระดานก่อนนะ แล้วก็ไปเล่นกิจกรรมกับเขานะกับ Bitkub มาแล้วได้ฟรีเครดิตมา100 บาทเนาะแล้วก็ใช้ไปบ้างแล้วนะก็อันนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่ากดซื้อรอบนี้เนี่ยค่าธรรมเนียมจะหักจากตรงนี้ไปนะไม่หักตังเรานะคะโอเคนะเดี๋ยวขอ ซื้อหน่อยเนาะเมื่อใส่ตังไปนะ ใส่ตังไปตรงนี้ใช่ไหม ใส่ให้ดูใหม่นะจะซื้อแล้วนะจะซื้อแล้วนะ ตื่นเต้นมากเลยซื้อ10 บาท10 บาท แล้วก็จริงๆตรงนี้ถ้าเราจะซื้อตังเรามี113 บาทถ้าเราจะจ่ายหมดเลยเรากด 100% ได้นะตังมันก็จะใส่มาหมดเลยนะหรือว่าเราจะซื้อแค่ 50% เนี่ยเราก็กด 50% เนี่ยตังมันก็จะหักมาครึ่งหนึ่งเนาะแต่เราไม่เอานะเราจะซื้อแค่10 บาทนะใจกล้ามากเลยซื้อ10 บาทนะคะโอเคซื้อราคาไหนดีเมื่อกี้บอกว่าเท่าไหร่ 1.89 นะ 1.89 ระบบก็จะบอกว่าโอเค ถ้าคุณซื้อ10 บาทเนี่ยที่ราคา1กาล่า 1.89 เนี่ยคุณจะได้เหรียญกาล่า 5.291000529 กาล่านะ ระบบคำนวณมาให้เลยว่าถ้าซื้อเสร็จเนี่ยจะได้เหรียญมาเท่านี้ก็คือ ถ้ารายการซื้อสำเร็จนะคือคุณตั้งซื้อไว้เนี่ยแล้วมันจับคู่ให้คุณได้มันมีคนขายที่ 1.89 พอดีเลยแล้วมันจับคู่ให้คุณได้เนี่ยระบบก็จะตัดเงิน10 บาทซื้อให้คุณเงิน10 บาทจะหายไปนะยอดเงินตรงนี้จะหายไปแล้วก็เจ้าเหรียญ 5.291000529 เนี่ยจะเข้ามาในกระเป๋าคุณนะจะเข้ามาในกระเป๋าคุณก็กดซื้อไปเลยจ้ากดซื้อไปเลยนะ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนาะเมื่อกี้เนี้ยเรากดซื้อไปแล้วแหละแต่ว่าอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดระบบเนี่ยมันมีคน ลดราคาลงมาเหลือ 1.89 อะค่ะมันก็จะตัดซื้อให้เรานะเงินตรงนี้มันก็จะหายไปเนาะทีนี้เวลาขายทำยังไงนะเวลาขายทำยังไงเนาะ เนี่ยสมมุติว่าพอดีแอบมีกาล่าอยู่นิดหน่อยนะแอบมีกาล่าอยู่นิดหน่อยนะคะอยากขายนะอยากขายเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะขายหมดนี่เลยนะเราจะขายหมดนี่เลยเนี่ย กด 100% ตรงนี้นะ มันก็จะขายให้เราหมดเลยนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากขายทั้งหมดนะสมมุติว่าเราจะขายแค่1 เหรียญสมมุติ เราอยากขายแค่1 เหรียญนะคะแล้วเราอยากขายที่ราคาเท่าไหร่ล่ะสมมุติว่าเราอยากขายที่3 บาทสมมุติ เราอยากขาย1 เหรียญที่ราคา3 บาทเนี่ยระบบก็จะบอกเราว่าโอเคคุณจะได้ราคานี้นะเราก็กดตั้งขายไว้ตั้งแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าขั้นต่ำนะขั้นต่ำต้อง10 บาทตกลง <laughs> ขั้นต่ำต้อง10 บาทขายเท่าไหร่ดี ขาย4 เหรียญขาย4 เหรียญ12 บาทแล้วโอเคนะกดขายไปเลยปึ้ง นะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ